ดราม่าลง มิ้นท์ I Roam Alone ทำคลิปบินลัดฟ้าไปสหรัฐก่อนเผยข้อดีของโควิด เป็นอีกหนึ่งช่องยอดนิยมสำหรับคนรักการท่องเที่ยวสำหรับ I Roam Alone โดยจุดเด่นคือการพาท่องเที่ยวโดยคุณมิ้นท์ที่มักจะไปเที่ยวคนเดียวในต่างแดน แต่จากการระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ในช่วงปีที่ผ่านมา เธอจึงต้องเปลี่ยนแนวเป็นเที่ยวในประเทศเป็นหลักแทน โดยล่าสุดช่อง I Roam Alone ลงคลิปใหม่ด้วยการไปเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกในรอบปีโดยลงคลิป ยู เอส เอ อี พี หนึ่ง บินไปอเมริกา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึง เนื้อหาคือการรีวิวการเดินทางไปสหรัฐในช่วงนี้ต้องทำอย่างไรบ้าง พร้อมกับให้ความรู้เกี่ยวกับสถานการณ์การเดินทางทั่วโลกตอนนี้ เดินทางประเทศไหนเข้าได้บ้าง มีเครื่องบินไปกลับปกติหรือเปล่า เอกสารต้องใช้อะไรบ้าง มีกฎเกณฑ์อะไรบ้าง เป็นต้นซึ่งดราม่าที่เกิดขึ้นนั้นเป็นในช่วงท้ายคลิปที่มิ้นได้ออกมาเผยความรู้สึกที่ได้ออกจากประเทศไทยในรอบหนึ่งปีว่าการที่ได้มาอยู่ในที่ซึ่งไม่ได้พูดภาษาของเราได้มองสองข้างทางที่ไม่คุ้นเคย ซึ่งเป็นเรื่องที่เคยทำมาตลอดช่วงก่อนหน้านี้ จนลืมไปว่ามันพิเศษขนาดไหน พอมาวันนี้ได้ไปต่างประเทศอีกครั้ง เป็นความรู้สึกพิเศษมากๆ มองว่าข้อดีข้อเดียวของโควิดคือทำให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่เราเคยมี ได้มองเห็นความพิเศษในความธรรมดาทำให้ข้อความที่กล่าวถึงข้อดีของโควิดนั้นกลายเป็นประเด็นดราม่าสุดร้อนแรงไปในทันทีโดยชาวเน็ตบางส่วนก็มองว่าการที่เธอพูดถึงข้อดีโควิดนั้น แปลว่าเธอยังมีชีวิตที่ดีอยู่ ไม่ได้เจอกับความยากลำบาก เหมือนกับคนอื่นที่ต้องเจอ ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมเป็นอย่างมาก ในขณะที่ชาวเน็ตอีกส่วนกลับมองว่าคำพูดดังกล่าวนั้นก็ไม่ได้เสียหายอะไร เพราะนั่นเป็นคำพูดในมุมมองส่วนบุคคล และมิ้นก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะสื่อสารว่าถึงข้อดีของโควิด สิบเก้า แต่เธอกำลังจะสื่อสารถึงความตื่นเต้นที่ได้ออกจากประเทศอีกครั้งและกำลังจะสื่อให้ผู้คนลองหันมามีความสุขกับสิ่งที่เคยมองข้ามไปเพียงเท่านั้น อย่างไรก็ตามล่าสุดมิ้นก็ได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นดราม่าดังกล่าวว่า มิ้นขอโทษด้วยนะคะ ถ้าสิ่งที่พูดออกมากระทบจิตใจของคนหลายๆคนในสถานการณ์นี้ โควิดไม่มีข้อดีเลยค่ะ ในความหมายของคลิปคือการได้เดินทางอีกครั้งมันพิเศษมากๆเท่านั้นเลยค่ะ เพราะมิ้นมีอาชีพเป็นนักเดินทาง พอโควิดมาก็แย่เหมือนกันแต่ก็เทียบไม่ได้กับการสูญเสียของคนอื่นๆ ยังไงขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ